อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านต้นแบบ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ นายแสงจันทร์ ศรีบุญ เกิดวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 ปัจจุบันอายุ 53 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 103 หมู่ที่ 4 บ้านสหกรณ์ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และปัจจุบันกำลังศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยการอาชีพดอนตาล เพื่อพัฒนาความรู้และยกระดับอาชีพเกษตรกรรมอย่างต่อเนื่อง เพราะเกิดในครอบครัวที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นายแสงจันทร์ ศรีบุญ จึงมีความยึดมั่นในความอดทน ความขยันหมั่นเพียร และการช่วยเหลือสังคมอยู่เป็นประจำ ตลอดจนเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนในศีลธรรมอันดี เคารพกฎหมาย ขนบธรรมเนียม จึงเป็นที่ยอมรับของชุมชน จนได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่สำคัญหลายตำแหน่ง เช่น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลุ่มสภาองค์กรชุมชนตำบลนาหว้า ด้านการเกษตร ปัจจุบันนายแสงจันทร์ ศรีบุญ ดำรงตำแหน่ง คณะกรรมการอาสาสมัครเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ รองประธานอาสาสมัครเกษตรอำเภอปทุมราชวงศา ประธานอาสาสมัครเกษตรตำบลนาหว้า อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านบ้านสหกรณ์ หมอดินอาสา คณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และประธานแปลงใหญ่มันสำปะหลังหมู่ที่ 6 ตำบลนาหว้า นอกจากงานอาสาแล้ว นายแสงจันทร์ ศรีบุญ ยังเป็นเกษตรกรที่มีกิจกรรมเกษตรที่หลากหลาย เช่น ปลูกข้าว ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกยางพารา ปลูกไม้ผลเป็นต้น อีกทั้งยังเป็นผู้มีความใฝ่รู้ หมั่นศึกษาหาความรู้ที่จะพัฒนาอาชีพของตนอยู่เสมอ เช่น เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาเกษตรกรเป็น smart farmer อบรมโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ อบรมหมอพืชชุมชน อบรมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง การจัดการน้ำในไร่นา เป็นต้น ผลงานด้านการเกษตรที่ภาคภูมิใจ นายแสงจันทร์ ศรีบุญ ปฏิบัติหน้าที่เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน สามารถช่วยเชื่อมโยงเกษตรกรในชุมชน กับหน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนสามารถรวมกลุ่มเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ตำบลนาหว้า จัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลัง เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และแก้ไขปัญหาขาดแคลนท่อนพันธุ์ ในปี 2560 นายแสงจันทร์ ศรีบุญ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดมันสำปะหลังหัวใหญ่ระดับจังหวัด สร้างความภาคภูมิใจ และจะไม่หยุดการพัฒนาอาชีพด้านการเกษตร การได้ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน แม้ไม่มีค่าตอบแทน แต่ความสุขที่ได้จากการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร การได้เห็นชุมชนเข้มแข็ง และอาชีพเกษตรกรมีอนาคต คือรางวัลอันยิ่งใหญ่ในชีวิต ทำงานด้วยใจอาสา ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ลงมือทำจริง คิดถึงประโยชน์ชุมชนเป็นหลัก